สวัสดีครับเมื่อนี้นี่นะครับมื้อวันศุกร์ มาระไว้เพิ่นเลี้ยงเบียร์อีกแล้ว
Thailand, บอกเวียดนาม
โอ้
นี่ครับ
เวียดนามนี่พอแล้วเบบี้
เวียดนามเจ็ดคน
สามหก
כן, baby.
มาแม่เอิ้นลูกน้องมาแม่
มาระไว้มันธนาครับ
โอ้מתנה מלאי חון תמגנדי ללי.
เออ
โอ้ยนี่
มีเบีย
เออมีเบียร์มี
มีเบียร์
ขายทิปเป็นอะไรมีพัฒนา
ทุกทุกวันศุกร์
ทุกวันศุกร์
อะไร
ทุกวันศุกร์ครับนี่แหละครับแนวเพิ่นเลี้ยง ลูกน้อง เรียบนี่ไอ้นุ่มเมียป้าเมาเอาของฟรีเพิ่นกินเบิดแล้วนี่
ชนชนชน
เออชนชนชนน้ำมาละไว้เออชนชน
ชัยโย ชัยโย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 
เอาไปชนชายุชายุ
ไอ้ชัยโย
ชายุ
เย็นแล้วเนาะ เบียร์ไปเบียร์ไป
เย็นเย็นครับ
ตั้งหายด้วยเดือนหน้า
นี่ครับมัน โอ้ยกินได้ไรบ่ของพี่
โอ้เสียเปรียบแต่บักโคก
โอ้ย
เอาไปมวยมวย
ผมเนี่ย มึงนุ่นบ่กล้ากินเลยมึงนุ่นนั่น
โอ้ย
บ่เห็นเขาบ่ได้เอามามากินได้ท่าน
พี่เทวดาชนะแล้วนะ
เวียดนามเวียดนาม
บอกิน
น่ะเขาว่าตีทุ่มครึ่ง
โอ้ยชนะไปแล้วพี่เทวดาชนะ
เวียดนาม
มันตีแล้วสิ โอ้ยมวยตั้งแต่ปีกายมัน
เป็นได้เป็นได้เบียร์เพิ่นเลี้ยงทุกวันศุกร์
โอ้หวานเจี๊ยบโอ้ยเมาทุกสุกเลยครับ
เมา เมาทุกศุกร์เนี่ยเพิ่นเลี้ยง
บนบืดบ่อยากครับอยู่นี่นู่นสามบล็อกคุณนะ
อืม นี่ครับบาละใบกระโดนบาละใบกระโดนเพิ่นเลี้ยงมีฮอด
ดิวสกอร์เลย
มีฮอดน้ำดำ น้ำโคก
ดิวดิวโคคาโคล่า
เราเขา
อุ้ยแมนอยู่บ่
גם בי, בי בוקין ביה? בוקין וריות בוקין.
บีกินเหล้าขาวเหล้าขาว
นี่ครับสายเหนือเพิ่นกินตลอดนี่น้ำโคกเพิ่น
คาโคล่าครับ
มันโมแมนแล้ว
อำนวยก็ไปกิน
ย่ามมื้อแลงคือเราขาวอยู่เนาะ
อำนวยไม่กินเหมือนกัน ไม่กินน้อย
บ่กินแล้ว
โอ้กินทุกมือครับ มามามา เมาทุกวัน
สามบอกครับเพิ่นเลี้ยง นี่ครับไอ้หนุ่มเมืองอุบล วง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 เบียร์ นี่ครับเอาบ่กินนี่นี่ว่าห่อวะนี่ เอาลงไปในถัง ไปแก้อื่น เนี่ยเพิ่นเอาลงไปแก้อื่นปืนเพชรงานครับ เดี๋ยวอีกนะครับห่อ อันนี้ไอ้หนุ่ม น้องบัวครับนี่
เข้าอีกแล้ว
ขี่เมาตลอด <laughs>
นี่นี่แหละคนนี้เขาถามหาว่าอยู่บ้านไหนน้องบัว
เนี่ยตอนนี้บ่ายสองครับเลิกงาน ใช่ใช่คนไหนก็ นี่หรือว่าน้องบัว
เนี่ยเพราะว่าเป็นหนี้เขาอยู่บ้านเขาย่อมใจเขานำหาอยู่
หรือว่าเขาประกาศหาที่สิ
เนี่ยเขาถามอยู่บ้าน
โอ้บักนุ่นมากล้ามากิน
เอาเป็นยกไปรถเป็นยังไง นั่งกินก้อนหาเขียนหนึ่งว่าดีไหม เป้าเธอเป็น
<laughs> ที่จะเอาเมื่ออย่างเดียวดิ
เฮ้ยเนาะเดี๋ยวพอ ใต้ตู้ใต้ตู้จะเอาไปใต้ตู้ใส่
อืม
เดี๋ยวเพิ่นน่ะใต้ตู้เพิ่นว่า
Vietnam drink beer, no drink beer. Coke,
เฮ้ยจะเหี่ยวคุ้มไปเป็นวง
Coca-Cola or beer?
เฮ้ยเขากิน
You drink Coca-Cola.
เบียดได้ไงเวียดนาม ผงเบียร์
ไม่กินก็เสร็จเยอะแยะเลย
เบียร์เพิ่นถึงกินถึงหอไอ้นมน้องบัว <laughs> ขี่เมาเก่าเหรอโตน้องบัว อันนี้ก็มกครับ เมาคือเก่า
แก่เมื่อยครับแก่เมื่อย
อ่าแก้เมื่อยแก้เมื่อยเออนี่แหละเฮ็ดงานมา
งานมากอะวันศุกร์ครับมันธนามีทุกศุกร์ครับศุกร์ละสามบอก
เออ คนนะคือกินกันคนครับ เปิดได้เพลงเดียว เนี่ยเวียดนามกินน้ำโคกครับ
ฮัลโหล
อืม
มันแม่นบ่ทักษิณเล็กกว่ากูนี่
สิเบิดบล็อกหนึ่งนะครับ
อ้าวมา
เบียร์หอยเอามาครับ มาแล้วไปเอาน้ำโคกมาอีกโอ้พ่ออันกิน
แต่ที่ไอ้นี่กิน ซิมซิม everyone Thailand เวียดนาม
<laughs> โอเคถึงได้เอาเวิร์ดดังเลย มาคิดไปคิดบริเวณงานนี่อื่นคิด อย่าดิ <laughs>
ไว้บ่อนรับผิดชอบ
เดี๋ยวเขากลับบ้านนะ
เฮ้ย
ให้
ของกูเอาไปหลายของแล้ว
คุณเขายกไป
เอาบล็อกเต็มอีก
แก้เมื่อยครับลูกพี่ให้แก้เมื่อย คุณนะเพิ่นนึงได้เต็มถุงเสือกลับมาอีก โอ้ที่อยู่ตรงนี้ทั้งในกับฟ้องปานนั้น บรรยากาศรอบๆนะครับ กินเหล้ากินเบียร์กัน โอ้ของฟรี
มันพี่พี่
นี่ครับห่อให้พร้อมไปกินมื้ออื่น
มือนเฮดโอครับ
มื้ออื่นเฮ็ดโอครับมันศุกร์มันเสาร์
มันเช้าเฮดโอครับฮอไว้น้ำมือน
มันเสาร์มีตลอด อืม
เขามันอีกมือน
อืมนกหญ้ามันบ่มื้ออื่น
ลูกงามัน
อืม
เอา กระสอบไปความ ลูกงามัน
ใส่มัน
ใส่มันครับ
อืม ครับไปแล้วครับบัน ครับมัน ลูกพี่ให้แล้วก็ห่อนะครับบันมากินอยู่แคมป์นี่ครับ มากินอยู่ หม่องพัก นี่ครับหม่องพักหม่องเช่า เดือการเดืองานนี่ครับ
ก็เลยนกของเขามาเบิดบัตร
<laughs>
ไอ้เหี้ยบีทอนเบียร์
นี่แหละครับ
ไม่ต้องเกรงใจครับ
เบิดบอกหนึ่งครับอยู่หัน
แม่ง
นี่ละ
พี่เอาไปไว้ขายยา
เอาไว้
เลย
เอาไว้กินแก้เมื่อยครับอยู่นี่
เออไปขายเงินสดไปเลย
นี่ครับอยู่นี่ก็แท่งสนุกกินกันนะครับอยู่นี่ ผู้คนเฮ็ดงานมาเมื่อยครับเบิ่งหน้าตาแต่เมื่อยอยู่น่ะ
มีอะไร
ครับมองอยู่มองเช้าก็หกแดงหน่อยนะครับเพิ่น เพิ่นบ่ได้ทำความสะอาดสองมื้อแล้ว
บ้านเมา
พอวันเมาครับข้าตะเมา เดี๋ยวเพิ่นพ่อบ้านเพิ่น สายเมาเมืองบุรีรัมย์
โอ้กำลังมีเบียร์พอดีเลย
เบิ่งครับเดี๋ยวนี้เพิ่นยัดไปในตู้ในถังเพิ่นจักเพิ่นสิเสี่ยงไว้ใช่แน่
เพียงไม่ใช่มันเพิ่มความเย็นนะ
เดี๋ยวก็ลืมครับ นี่ครับ เอาเบียร์ ลูกพี่มันธนา <laughs> บ่ได้เอาให้เขา <laughs> เขาถาม ไปเลยครับบัน ไปหาอาบน้ำนี่ครับสวัสดีครับพี่น้องเอ้ย